อ๋อมันหลวมมันต้องทำให้เข้า ยูยูชอบใส่หมวกค่ะพี่ๆทำไมชอบใส่หมวกอะลูก
เพราะว่าเดี๋ยวมันตกใส่
อ๋อฝนตกใส่เหรอคะ ไหนแม่ดูชิโอ้
แม่ดู
ไหน ดูหันหน้าหาไลฟ์สดก่อน ป๊าป๊าลุกขึ้นเลยค่ะ ไหนดูชิ สวยที่สุด <laughs> ไปค่ะขอบคุณค่ะ ไหนนาฬิกาคะ ว้าว สวยจังเลย
แม่ขา
จ๋า
แม่ ก็เลยแม่พาไปงาน อะไรนะ
กาชาดเหรอ
แม่ไปงานไทยไปงานจะได้อีกไหม
กาชาดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องหาก่อนว่ามีที่ไหนบ้างที่วันนั้นน่ะหมดแล้ว
หาอโลตัสก็ได้
เคบอกพ่อเลยลูก
อาบเรียบด่วนก็ได้
เรียบด่วนเหรอคะอ๋ออยากไปเรียบด่วนเหรออยาก
ใช่เรียบด่วนมีรถไฟด้วย
โอเคค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรลูก
มันจะยอดอ่ะ
เอาน้องบุ๊ค
งานบ้านหนู ก็เข้าไป ที่เรียบด่วนหลังไม่มี
อ๋อ โอเคค่ะลูก
ป๊าเปลี่ยนเชือกไหมคะ
ท้องกี่เดือนแล้วคะ8 เดือนกว่าแล้วเธอ โอ้ยยูสวยจังเลยดูสิ
แม่สวยไหมล่ะ
แม่ไม่รู้อ่ะยูว่าแม่สวยไหมล่ะ
แม่ก็สวย
จริงเหรอ
อาม่าไอ้ปลาของแม่
อันนี้ของลูกแม่ไม่ได้ใส่วันนี้ เดี๋ยวแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วลูก
โมงครึ่งแล้ว
ตอนนี้กี่โมงนะ
7:30
7:30โอเค
ลงเครื่องมากนะไม่มีโหลดเพื่อ
แม่
ค่ะ
น้ำ
น้องจับมือแม่ไว้ลูก
ไม่ค่ะ ฉันเดินเองได้แล้ว
ยูโตแล้วเหรอ
ใช่
โยไปเช็ดเอา
แต่ยูต้องระวังนะ
ค่ะ
ก็
น่ารักจังเลยอ่ะไหนดูสิ
ก็ว่าก็เรียก
มาเรียกป๊าป๊ามาเร็ว
แม่เอ๋
7:30อยู่เลยลูกเราฉัน ใส่เสื้อแบบนี้แล้วสบายตัวค่ะ แต่ว่ามันก็ดูตัวใหญ่ อีกตั้งเดือนหนึ่งน้ำหนักก็ขึ้นแล้ว ตะกร้าเดี๋ยวค่อยขึ้นนะคะ เปิดรับสมัครแดนเซอร์อยู่ไหม ท้องไม่ค่อยได้รับงานเลยค่ะ
มาแล้วป๊าป๊าเปลี่ยนเสื้อก่อนค่ะ เขียนแล้วปะ โอ้
ไปไหนคะ ไปหาคุณย่าค่ะ ไปบ้านค่ะ บ้านที่น้ำตกค่ะ ไปเราลงไปก่อนไป
คีย์การ์ดยังอยู่
อ้าว มีคนบอกว่ารวยชาติหน้าก็ใช้ไม่หมด เฮ้เธอ ฉันว่าคนเราสามารถใช้เงินหมดได้ง่ายนะ แต่มันอยู่ที่วิธีการใช้ ส่วนคนที่เขาเก็บเงินน่ะ มี1,000 2,000 10,000 100,000 เขาก็เก็บได้นะ ถ้าเขาจะเก็บมันอยู่ที่วิธีการใช้ อะไรคะ
แม่
ไหนเต้นให้แม่ดูสิ อ่ะ เอ้าดัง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 
ฮักฮักฮัก ฮักฮัก ใจฮัก
รอแม่ด้วยไหม แต่งตัวสวยจังวันนี้ อ้าว คนดูกลับมาเฉยเลย น้องคนเล็กเป็นอะไรเหรอคะ หมายถึงใครอะคะ อยากมียูจีนเป็นของตัวเอง <laughs> ดูผ่านไลฟ์เจนนี่ไปก่อน ยูจีนค่ะ ยูจีนค่ะ
จ๋า
ดอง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  อ๋อ จุ๊บเบบี นะคะ ยูจินยังใส่แพมเพิร์สไหมคะ
ดูแล้วนะ
ถามว่ายูจินยังใส่แพมเพิร์สไหม
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้ใส่แล้วค่ะ ยูจินบอกได้แล้วปวดฉี่ปวดอื้อ ไปด้วยได้ไหมมันไม่มีสัญญาณน่ะทุกคน ที่น้ำตกมันไม่มีสัญญาณ
ไม่เอา
ถ้าแต่งตัวเหมือนกันทำไมเนี่ย
ของสีเข้มกว่า เขาไม่จุดจุดสองอันของเป็นสีขาว อะไรที่เหมือนญี่ปุ่นเลย
จริงเหรอ
มาก็เหมือนญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
ขอโทษด้วยนะ
ป้ายิวถ้าอยู่หาดใหญ่ก็น้ำหนักขึ้นค่ะเพราะป้ากินเยอะ
ป้าอยู่ฝั่งนี้มันมีอยู่
เพราะว่าไงนะ
ป้ายิวดูอวบขึ้นไหม
ขึ้นหน้าปาก
ใจ ห้า
เอาที่ ให้มันรู้กันไป
I love TikTok
ให้มันรู้กันไป
เวลาเข้าลิฟต์ยูต้องรอแม่ไหม
ลิฟต์จุฬารัตน์ใช่ปะ
คนละลิฟต์